นะครับรู้แล้วนะครับอัยการสามคน มีส่วนในการช่วยเหลือนายบอสให้หลุดคดี ก็นะก็มีนายนายเนตรก็จะโดนสอบวินัยเพราะนายเนตรตอนนี้ จริงๆแล้วเนี่ยเขาขอลาออกเนื่องจากเขาหกสิบห้าเกษียณแล้ว อัยการสูงสุดไม่อนุญาตก็กลายเป็นอัยการอาวุโส ประจำ ศาลอาญาพระโขนงถ้าผมจำไม่ผิดต้องกราบขอโทษด้วยแต่คิดว่าไม่น่าพลาด เพราะฉะนั้นทุกคนยังเป็นอัยการอยู่จะโดนสอบวินัย นะครับว่าผิดวินัยร้ายแรงไหมในการช่วยเหลือ ผู้ต้องหาคดีนายบอส ซึ่งอาจารย์อรรถพลบอกว่าจะสอบสวนทั้งนายเนตรแล้วก็อัยการอีกสองคนสามคนเนี่ยพร้อมกันเพราะถ้าสอบทีละคนเนี่ย อัยการอีกสองคนก็จะได้เปรียบก็จะรู้หมดว่าจะสอบไปทางไหนก็มีเวลาตั้งหลัก นะครับเข้าใจนะครับ นะก็ ดีใจกับข่าวนี้ด้วยก็กราบขอบพระคุณท่านอาจารย์วิชา นะครับที่เป็นประธานในการสอบข้อเท็จจริง ตามคำสั่งนายกรัฐมนตรีจนได้รู้ว่า นะจนได้รู้ว่า นะครับมีอัยการถึงสามคน มีส่วนในการช่วยให้นายบอสหลุดคดี ส่วนอัยการสามคนนี้จะมีความผิดหรือไม่ก็ต้องดูผลการสอบสวนต่อไป ดีใจครับ ผมอยากให้อัยการ คนไหนก็แล้วแต่นะ ถ้าช่วยเหลือผู้ต้องหา หรือว่าหรือว่าทุจริตเนี่ยรับเงินรับทองวิ่งเต้นล้มคดีนะใครก็แล้วแต่นะผมอยากให้มันติดคุก นะแล้วก็อยากให้คนพวกนี้นะครับถูกไล่ออกจากราชการให้มันเป็นเยี่ยงอย่างไม่ใช่ว่าโอ้โหเป็นอัยการแล้วมันใหญ่จะทำอะไรก็ได้จะใช้อำนาจตามความพอใจก็ได้อะไรไม่ใช่ผมไม่อยากนั้นตำรวจก็เหมือนกัน